วันนี้เรามา หมู่ ไอ มาตานโอบีนะครับ ทางช่อง ยูทูป ฮานงทีเคเตี้ยวครับ วันนี้เรามา ดูไลฟ์สดนะครับอันโชม วันนี้ อุ่นวันเดียวระเบิดปุ้งเลยถามได้อีกแล้วครับท่านผู้ชม สาม สี่เตะ
เก่งเจ๋งอ่ะ
แล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความ
สี่
สูงเพราะว่าอยู่ติดกับจังหวัดที่มีการติดกระจายเชื้อแล้วถึงแม้ว่าท่านจะยังไม่สูงแต่มีโอกาสที่จะเกิดการแพร่กระจายในจังหวัดของท่านด้วยนะครับส่วนพื้นที่ยังไม่ได้มีการติดเชื้อเลยก็จะต้องปรับตัวและเฝ้าระวังไปด้วยกันนะครับ
ห้า
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ มี ประกาศออกมาแปดข้อนะครับเป็นข้อที่เราได้เห็นภาพนี้ผมก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้เผยแพร่ออกไปบ้างแล้วนะครับสรุปพรกฉุกเฉินในแปดข้อนี้นะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเรามา สักดูจากข้อคำถามเข้ามาด้วยกันครับเชิญครับ
ครับวันนี้มีประเด็นคำถามสืบเนื่องจากตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้อที่จังหวัดสมุทรสาครที่ห้าร้อยกว่ารายครับ
นะครับ
มีคำถามว่าห้าร้อยกว่ารายเนี่ยทำไมอยู่ดีถึงกลับมาบวกเยอะอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรทั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการตรวจเชิงรุกมาโดยตลอดครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับสมมติฐานที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปสอบสวนโรคก็คืออยู่ในกลุ่มก้อนของผู้ที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่อยู่กัน
อืม
ในหอพักที่อยู่ในโรงงานซึ่งมีความแออัดนะครับ เรายังคงให้เขาอยู่ที่ตรงนั้นยังไม่ได้มีการพาเขาออกมาเนื่องจากมีจำนวนค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้วิธีการการที่เราใช้วิธีการในการจัดการ ก็ จะต้องมีการตรวจเป็นระยะระยะ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางจังหวัด
ไม่แล้ว
นะครับ ก็มีการวางแผนวิธีการในการที่จะเข้าไปตรวจสุ่มตรวจเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นนำเรียนว่าก็ไม่ได้เกินไปกว่าความคาดหมายในการที่เราจะได้เห็นตัวเลขนี้เพราะว่าหนึ่งคือจำนวนของคนที่อาศัยอยู่ในนั้นมากนะครับแล้วก็สองก็คือมีความแออัดแล้วก็สามอยู่ในระยะของเวลาของการติดเชื้อกันอยู่ณตอนนี้เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าเราหาไปก็ยังต้องเจอนะครับ
ไม่ก็เวรู้ว่าอยู่ว่า
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ในกระบวนการนี้ การที่เป็น active case finding ถ้าพวกเราจำได้คล้ายๆกันกับที่เราเคยเจอตอนที่อยู่ที่จังหวัด ภูเก็ตนะครับมีการระบาดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็บอกว่า ถ้าจะต้องให้หมดไปก็จะต้องปูพรมกว้างขึ้นนะครับแล้วตัวเลขที่เราเห็นตอนแรกๆก็จะสูงแล้วก็ค่อยๆลดลงลดลงนะครับ จะเห็นภาพนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นใน จังหวัดสมุทรสาครก็คือจะมีโรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งเราใช้เป็นว่าเป็นศูนย์ห่วงใยอะไรทั้งหลายที่ออกไปเนี่ยก็จะเป็นการที่จะวางอีกรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับว่า เชื้อจะถูกจำกัดอยู่ในวงที่เราวางไว้นะครับส่วนที่เรากังวลใจเมื่อเช้าคุยกันก็คือ เหมือนสะเก็ดไฟนะครับท่าน ปลัด
มีผู้เสียชีวิตด้วยครับ โปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอะไรด้วยครับและเป็นกำลังใจให้เราต่อคลิปด้วยครับขอบคุณครับโยโย่